ลูกขอยกมือไหว้สาปิป้านาอาเท่าแก่ ไหว้ตึงคุณป่อคุณแม่ที่ได้ฟังซอ ลุงแซมวันนี้เป็นจัง ซอน้อยจะมาซอห้อย ซอแถมได้มาซอจ้อย ซอแจมคณะของแซมจูเนียร์ สิบนิ้วขอไหว้ขอสาบ่ว่าอามาอาเซีย วันนี้ซอแซมจูเนียร์ขอยกมือไหว้ ขอบคุณพี่น้องสิบสาว เจ้าบ้านขอให้ท่านสนับสนุนที่ท่านเมตตา การุณขอไว้ขอบคุณทุกท่าน กำลังฝึกอู้ฝึกจาเป็นนักศึกษาปื้นบ้าน มาขอฝากตัวกับท่านเป็นลูกเป็นเต้า แฟนซอลูกขอยกมือ สิบนิ้วขึ้นตั้งวางคิ้ว วอนขอช่วยอนุรักษ์ เสียงซอลูกจากขอยอไว้กราบ บะฮูปาสีปาสาเตือว่าจานูบาสุภาพ ก็จักขอไว้ขอกราบเพื่อเป็นคำหยาบ คำค่ายหนูมาเฮียนซอ เฮียนจอยที่ศูนย์ป่อน้อย ทองสายถ้าหนูซอพิษตัดใดก็ขออภัยยกโทษ กำใดบาถูกช่วยสอนหนูตึงบางงอนคอนโคด จะเก็บไปเป็นประโยชน์เอามาเป็นครู เป็นบ้าเพราะหนูเป็นจัง สอน้อยแล้วก้อยท่ายอย ศึกษาขอท่านช่วยกะ ลุนาให้ศูนย์ศึกษาสอเด็ก ขอท่านสร้างสรรค์ส่งเสริมช่วยต่อช่วยเติมจ้างซอเด็กๆ บะใจซออย่างนางเอกหมอกสะละอาสะละอาเพื่อศึกษาความรู้ได้หมอกปูปู ป่าป่ากำลังไต่เต้า ศึกษาวันหน้าจะมาซอต่อ เลย วัง
สวัสดีครับ ขอบคุณครับอาที่ท่านเพื่อความกรุณาให้เวลากับ จ่างซอเด็กๆของแซมจูเนียร์ครับ อันนี้เป็นชุดชุดรุ่นจิ๋วนะครับของแซมจูเนียร์ก็ขอฝากฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วยสนับสนุนศิลปะพื้นบ้านล้านนา และขอพ่อแม่พี่น้องครับแซมจูเนียร์นะครับออกใน YouTube ทุกเรื่องทุกอย่างพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแชร์ช่วยกดช่วยไลค์ช่วยติดตาม แล้วก็ช่วยกดหัวใจให้กับแซมจูเนียร์ด้วยนะเจ้าด้วยนะครับ อันนี้น้องยิ้มครับ อันนี้น้องยิ้มครับเจ้าสองรุ่นเล็กขอบคุณครับ